วันนี้เราจะมา overhaul เครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นเสื้อสูบ ซี เอ จี อี ฝาลายครับผม ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี้ยครับ ถัดลงมาก็คือข้อเหวี่ยง เครื่องตัวนี้เดิมทีมีปัญหาเรื่องชาร์ปดังจนถึงละลายเลยนะครับผม อันนี้คือข้อเหวี่ยงเก่าของเจ้าเครื่องตัวนี้เขาครับ ที่ถอดออกมาที่พบเห็นก็คือ เป็นรอยไหม้บางข้อนะครับ เป็นรอยไหม้และไหม้ถึงไหม้มาก บางข้อก็เป็นเส้น เหมือนรอยขนแมวครับผม
จะเอาไปใส่เต็มแล้วหลายตังค์
ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ ข้อตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ ยังเป็นไซส์ standard อยู่ ก็คือถ้าส่งลงกลึง ลงกลึงก็จะทำการเจียข้อเหวี่ยงจากเบอร์สิบเป็นเบอร์ยี่สิบครับผม ส่วนข้อตัวนี้เป็นข้อใหม่ ซึ่งผมที่ได้ได้มาจากในเว็บ เป็นข้อตัวเดียวกันและรุ่นเดียวกัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรยังเป็นไซส์ standard อยู่ไม่มีรอย แต่มีปัญหาอยู่ที่ว่าเป็นเส้น เป็นเส้นตรงซีลหัวท้ายเครื่อง เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง เนี่ยครับ เส้นแบบเนี้ยเป็นเส้นเป็นแต่เป็นร่องลึกกว่านะครับ อันนี้เป็นที่ทำมาแล้ว เป็นข้อเหวี่ยงที่ทำมาแล้วนะครับ ก็คือว่าทำการตีปอก ตีปอกเข้าไป เพื่อไม่ให้มีเส้นกลึงแล้วก็ตีปอกเนี่ยครับ ทั้งหัวและท้าย จากโรงกลึงเงาเจริญกลการนะครับผม ส่งให้ทำไป ทำดีมากครับ งานออกมาเนียนแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมาก และนี่คือข้อเหวี่ยงที่ถูกขัดมาแล้ว ส่วนถัดไปจากข้อเหวี่ยงก็คือ เป็นน็อตน้ำมันเครื่อง น็อตตัวนี้จะอยู่ใต้เสื้อสูบ ก็คือว่าอยู่บนข้อเหวี่ยงขึ้นมา น็อตตัวนี้จะทำจะทำหน้าที่คือฉีดน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงกระบอกสูบและลูกสูบครับ เพื่อไม่ให้ลูกสูบและลูกและกระบอกสูบทำการเสียดสีกันจนติด ก็คือน็อตตัวนี้ช่วยไว้คอยฉีดน้ำมันเครื่องเนี่ยครับมันจะมาเป็นคู่อย่างนี้ให้เราใส่ครับผม หลักการทำงานของน็อตก็คือภายในน็อตจะมีลูกปืนและสปริงคอยเป็นวาล์วปิดกั้น ถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพจุ๊บเติมลมของมอเตอร์ไซค์ดูครับ แต่อันนี้ใช้ระบบเป็นลูกปืนกลมๆนะครับ ที่อุดไว้ การทำงานของเขาก็คือ เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน เจ้าน็อตตัวนี้ จะดันลูกปืนน้ำมันจะดันน้ำมันเครื่องจะดันลูกปืน ให้ฉีด ให้ฉีดกระบอกสูบครับผมให้ฉีดกระบอกสูบนะครับ ถ้าเครื่องยนต์หยุดทำงานเจ้าน็อตตัวนี้แล้วลูกปืนภายในจะปิดกั้นเหมือนวาล์วเหมือนวาล์วน้ำปิด ไม่ให้น้ำมันเครื่อง ไหลออกจาก ทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อให้อยู่ไว้ ครับผมถ้า เครื่องเครื่องยนต์มีปัญหา ก็คือว่าสตาร์ทตอนเช้าแล้ว ไฟน้ำมันเครื่องโชว์นาน ก็คือว่า สงสัยได้เลยก็คือไม่กรองน้ำมันเครื่องก็คือว่าเจ้าน็อตตัวนี้อาจจะ มีปัญหาอาจจะรั่วได้แต่ส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยพังกัน ครับผม เดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่นี่จะมาเป็นคู่กันนะครับอันนี้ประแจใส่ครับผม ประแจขันใช้ประแจเบอร์สิบเป็นเบอร์สิบด้ามยาว เอาไว้ขันน็อต เนี่ยครับแล้วก็เป็นประแจอันนี้เป็นประแจ ประแจปอนประแจขนมปังนะครับ <laughs> ประแจปอนตัวนี้ใช้งาน ใช้งาน ได้ไม่ละเอียดนักครับผม เดี๋ยวมาดูประแจปอนกันว่าใช้งานยังไง ก็คือข้างล่างก็บอกไว้ว่าฟุต ฟุต แล้วก็ ข้างบนก็ได้บอกเป็นเป็น เป็นกิโลครับค่าเป็นกิโลนะครับว่าอันนี้เป็นฟุตเป็นปอนด์ นะครับผมข้างล่างเป็นฟุตเป็นปอนด์ข้างบนเป็นกิโล ว่าแรงขันกี่กิโล ครับ อันนี้ใช้งานง่ายแต่ค่าที่ได้ ออกมาก็ไม่ค่อยละเอียดนัก เรามาประกอบ ตอนนี้เรามาประกอบน็อตน้ำมันเครื่องกันดีกว่าว่า ประกอบยังไง นี่มาดูที่เสื้อสูบเลย ครับผมตอนนี้มืดเดี๋ยวไฟไม่ค่อยมีนะครับ จะเห็นได้ว่ามี ตำแหน่งนี้มีรู น้ำมันเครื่องอยู่
โอ้
นะครับ
มันจะยุ่งอะไรนักหนาเดี๋ยวนี้
เราก็ใส่ไป เดี๋ยวเรามาดูประกอบตอนสองนะครับ ครับใส่น็อต ตัวฉีดน้ำมันเครื่อง ขึ้นไปกระบอกสูบ เลี้ยงลูกสูบครับผม ก็คือไขปกติครับผมจะใส่ตามมุมมีเดือยล็อกให้นะครับผม ใส่ได้เลยครับแล้วใช้ประแจไขปกติครับผม ไขให้แน่นพอครับผมอย่าให้หลุด ครับผม ครับ อันนี้คือภาพไขเสร็จแล้วทั้งสี่ตัวนะครับ เป็นน็อตฉีดน้ำมันเครื่องครับผม ต่อไปเราก็มาใส่ชาร์ปอกครับผม นะครับ ใส่ชาร์ปอกทั้งห้าอันครับผม สังเกตดูรูน้ำมันด้วยนะครับ สังเกตให้ดีให้ใส่ให้ตรงร่องรูน้ำมันของเขา ถ้าไม่ตรงร่อง เครื่องติด ชาร์ปต้องพังครับผม ครับผม เพราะน้ำมันฉีดออกไม่ได้ เพราะมันจะปิดร่องครับผม ครับ อันนี้คือหน้าตาชาร์ปอกนะครับ จะมีร่อง และรูน้ำมันนะครับ การใส่อันนี้ชาร์ป การใส่ชาร์ปก็คือว่าใส่ สังเกตดู เดือยบ่าตรงนี้ครับผม กับ ร่องชาร์ปครับผม ร่องชาร์ปเนี่ยครับ เนี่ยจะมีร่องมีบ่าอยู่ครับผม ใส่ให้ถูกครับผม ผมจะลองใส่ให้ดูนะ ครับนี่คือใส่เสร็จแล้ว ครับผมจะลักษณะนี้ สังเกตเห็นรูน้ำมันได้เลยนะครับ ว่าจะ ตรงกัน ครับผมจะตรงกันไม่ปิดกั้นรูน้ำมัน คือทางเดินน้ำมันนะครับผม อันนี้คือร่องน้ำมัน เพื่อไปเลี้ยงชาร์ป ครับผม ใส่ให้ครบทั้งห้าอันเลยนะครับผมสังเกตดูร่องน้ำมันทุกอันนะครับผม แล้วก็ดู ร่องตรงนี้ครับผม ครับผมใส่ครบห้าอันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราใส่ครบทั้งห้าอันแล้วครับ เป็นชาร์ปอกครับ ให้เราเอากระดาษทิชชู่เช็ด เพื่อให้ สะอาดที่สุดนะครับผม เพื่อไม่ให้มีเศษฝุ่นหรือทราย เข้าไปใน ชาร์ปได้ เออวิดีโอนี้ผมจะหยุด แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะ มีบางช่วงที่ ขาดตอนหรือว่าไม่ตรงกัน ก็ขออภัยด้วยครับ เพราะทำคนเดียวครับผม ภรรยาไม่ได้ช่วยทำครับผม จากจากนั้นก็หยอดน้ำมันเครื่องนะครับผม หยอดชโลมน้ำมันเครื่อง
ไปดิไปช่วยพ่อทำ
ครับ ทั้งห้าอันเลย
ทำไม่เป็น
ครับ เพื่อหล่อลื่น ชาร์ปหรือแบริ่งนะครับ ครับผมหล่อ ครับหยอดน้ำมันเครื่องไว้ ครับผม ขออนุญาตนะครับที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือชาร์ปกันรุนครับผม ชาร์ปต้องใส่ชาร์ปกันรุนด้วยนะครับผม ชาร์ปกันรุนอันนี้ใส่ถ้าแถบนี้เรียบๆคือใส่ไว้ด้านหลังนะครับ ใส่ไว้ด้านหลัง ครับ ฉาบที่ แถบที่มีเบอร์นะครับเอาใส่ไว้ด้านหลัง เพื่อด้านหลังข้อไม่ให้เพราะไม่ให้เพราะต้องใส่อย่างนั้นอยู่แล้วครับผมก็คือด้านที่มีร่อง ครับผม ครับผมนี่คือใส่ชาร์ปกันรุนไว้แล้วนะครับผม กันรุนตัวล่างนะครับ อันนี้คือกันรุนตัวกันรุนตัวบนนะครับผม ทีนี้ก็จะจะทำการยกข้อเหวี่ยงขึ้นได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ข้อเหวี่ยงได้วางบนเมนเสื้อสูบเรียบร้อยนะครับผม ทำการหมุน แล้วก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นต่อ ครับดูลักษณะการหมุนก็คือว่ามันลื่น และคล่องตัว ทีนี้ก็มาใส่ประกับเมนและชาร์ปนะครับผม เหมือนเดิมครับ เป็นชาร์ปอกจะไม่มีด้านบน ที่ติดประกับเมนคือ จะไม่มี รูน้ำมันเครื่อง แต่ให้ทำความสะอาดแล้วใส่ไปได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่กันขอผมทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับนี่คือประกับชาร์ปเมนนะครับผม จะมีหมายเลขบอกครับผมตรงนี้นะครับเป็นหมายเลข คือหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามลำดับนะครับห้าอัน
ไม่ได้
ก็คือเลขหนึ่งต้องอยู่หัวเครื่องครับผม แล้วก็นี่คือลูกศรชี้ครับผมลูกศรชี้บอกตำแหน่งว่าให้หันไปทางไหน
แม่
คือลูกศรจะต้องชี้ขึ้นไปทางหัวเครื่องหัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับทั้งห้าอัน อันนี้ที่พิเศษสุดคืออันกลาง เป็นอันที่เดี๋ยวดูกันเป็นอันที่สามครับผม อันอันกลางอันที่สามก็คือจะมีชับ ชับกันรุนอยู่อีกอันหนึ่งเป็นชับกันรุนอันบนนะครับผม คอยกัน คอยกันไม่ให้เพลาข้อเหวี่ยงเคลื่อนตัว ไปข้างหน้าและข้างหลังครับตอนเข้าเกียร์นะครับผมเนี่ยครับ อยู่อันนี้เลย ถ้าใส่ให้ใส่อันกลางก่อนนะครับผม ใส่อันกลางก่อนก็คืออันที่สามใส่อันนี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็ดูลูกศรด้วยว่าควรหันไปทางไหน เดี๋ยวผมจะดูหัวเครื่องหัวเครื่องหันไปทางนี้นะครับ หัวเครื่องหันไปทางนี้ ควรจะใส่ ไปทางนี้นะครับผม ค่อยๆใส่ครับผมเอามือกดเข้าไประวังบาดนะครับ คือเช็ดทำความสะอาดของ ชาร์ปกันรุนก่อน ครับผม เช็ดทำความสะอาดแล้วใส่ในลักษณะด้านนี้นะครับเป็นชาร์ปกันรุนใส่ด้านนี้ ทั้งสองฝั่งเลย ขอเช็ดทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง ครับ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยคนเดียวเลยนะครับผม ต้องใช้อีกมือหนึ่งถ่ายอีกมือหนึ่งเช็ด
เอาปากคาบก็ได้
ครับผม เนี่ยครับลักษณะการใส่ จะอยู่ลักษณะนี้ ครับ ลักษณะนี้ ครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือข้างหนึ่งใส่ก่อน ครับเมื่อใส่ประกับเมนชาร์ปเสร็จแล้วนะครับทั้งห้าตัว ลองทดสอบการหมุนนะครับว่าจะหมุนได้หรือเปล่า ครับผม ให้มันหมุนคล่องหรือเปล่า นี่ครับทั้งห้าตัว หมุนคล่องหมดครับผม
เนี่ย
ทีนี้ก็มาการใส่น็อตด้วยมือก่อนนะครับผม
ไปเดินเล่นนู่นไปนู่นเห็นป่าวินเขาไปเดินเล่น
มาต่อนะครับผม เมื่อ ขันน็อตเมนสูบด้วยมือครบทั้งห้า อันแล้วนะครับผม ให้เราใช้ประแจปอนขันกวดเข้าไป เดี๋ยวมาดูค่า ที่ขันเมน ขันเมน เดี๋ยวมาดูค่าที่ขันประกับเมนสูบกันนะครับว่าใช้กี่ปอนด์ ครับผมเรามาดูกันครับ วันนี้ต้องอาศัยคอมช่วยนิดนึงเพราะคู่มืออยู่ในคอมครับผม เป็นคู่มือประกอบเครื่องและสเปคเครื่องการขัน ครับผม
ส่งไม่ได้หรอก
เราจะเห็นว่า เขาให้ขันที่ หกร้อยสิบกิโล เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผม ครับ ให้ขันที่ หกร้อยสิบกิโลหรือ สี่สิบสี่ ปอนด์นะครับผม เป็นปอนด์สี่สิบสี่ปอนด์ ครับเรามาขันกันที่สี่สิบสี่ปอนด์ ขันน็อตทีนี้ ดูปอนด์เสร็จแล้วนะครับให้มาดูอันดับการขัน การขันน็อตอันดับที่หนึ่ง ก็คือไล่จาก ไล่จากตัว เมนที่ห้านะครับประกับเมนที่ห้าคือไล่ระดับไปเลยหนึ่ง ขันตัวที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองซ้ำครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับ ขันไปเรื่อยเนี่ยครับไล่จากด้านท้ายเครื่อง
มึงจะไปไหนก็ไปประตูขาดตา
ไปจน หนึ่ง สอง แล้วก็มาหัวเครื่อง สาม สี่ นะครับผม แล้วก็สลับกัน ห้า หก เหมือนตอนถอดทุกประการครับผม ตอนถอดยังไงก็ไขอย่างนั้นครับ ไล่จากท้ายไปหัว แล้วก็มา ท้ากลางท้ายแล้วก็เนี่ยครับผม ไล่ลำดับไปเรื่อยคือ ห้า ไขประกับที่ ห้า และที่ หนึ่ง แล้วก็ สี่ แล้วก็ สอง แล้วก็ สาม ครับผม ครับผมไล่ระดับนะครับ เดี๋ยวไปไขไขน็อตกันนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเรามาไขน็อตกันนะครับ ผมต้อง หยุด วิดีโอแป๊บหนึ่งเพื่อไขน็อตนะครับ ให้ได้ตามแรง ค่าที่กำหนดครับผม ขันเสร็จแล้วเราต้องหมุนดูด้วยว่า
ช่วยย้ายก่อนดิพ่อ
ข้อเหวี่ยงหมุนคล่องหรือเปล่า ครับผม เราจะมาทำการขัน สักครู่ครับ เดี๋ยวขันเสร็จแล้วเราจะมา ดูกันว่าหมุนคล่องหรือเปล่าครับ